ลมพัดเข้า ลอย ฝนผิวฟ้า กลางพรรษา น้ำนาเหือดหาย ปลาขอนดินตาย ควายหกตู้เขียวเอื้องเฟืองแห้ง ม่วนบ่ย้านรอดเด้อครับเรื่องหิ้งหลาย มื้อนี้มาพบกับบรรยากาศปั่นนาครับ ปั่นนาเจ้าของนะครับสิอธิบายสู่ฟังอีหลีว่าเป็นหยังมันคือเป็นฮอยสุกี้ รถตีมีมีใบปัดพร้อมแต่ว่ามันบ่แม่นครับ จิบๆครับ ค่อยๆเบิ่งไปครับสิรู้ดอกครับ ตอนนี้ ผม ปั่นตัดมารอบหนึ่งแล้วข้าวมันบ่บ่อยากเกิดสู้หญ้าก็เลยปั่นใหม่ครับ มันก็ได้ปั่นสองรอบนะครับแล้วแต่นา ที่อธิบายสู่ฟังต่อไปดอกครับ เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับ นกแตนแว้นฮ้องลอยกาก้านของส่งข่าวฝนแล้ง เหลือตกไก่แล้วน้องานแต่ง นากะแล้งเงินแห้งกระเป๋า ครับก็สิอธิบายสู่ฟังนะครับว่ามันเป็นญ้อนหยังแหน่ มันก็เลย เฮ็ดให้ เป็นฮอยล้อรถเป็นฮอยสกีแม่นบ่ครับ ก็คือหนึ่ง เป็นญ้อน น้ำบ่พอแล้วมันก็เป็นฮอยแม่นบ่ครับ อันนี้ปะปะปะปัจจัยครับบ่แม่นปัจจัยสิมีหนึ่ง น้ำบ่พอครับ สองน้ำหลายโพด มีสองอย่างครับ แต่ว่าส่วนมากที่ผมเห็นน่ะก็คือ จำได้บ่ครับตอนสมัยเราคาดนาน่ะครับ เฮ็ดจั่งใดมันค่อยบ่เห็นฮอยคาดได้ครับ ก็คือต้องตีตมให้มันแตกอีหลีครับ แม่นมันเป็นฮอยล้อรถแล่นไปมันก็ยุบเข้าหากันคืนครับเพียงกันเองครับ ก็คือต้องตีให้มันแตกนั่นล่ะครับความหมายอีหลีนะครับฮอยสกงสกีฮอยหยังมันบ่มีดอกครับถ้ามันนาตม แม่นบ่ครับแล้วสิตีให้แตกเขาเจ้าคาดนาน่ะครับเขาเจ้าบ่ได้ส่ำฟ้าวคาดเดะครับ หรือคาดไปให้ ตีให้ดินกับน้ำมันผสมกันก่อน แล้วค่อยค่อยไปค่อยไปต่อแม่นบ่ครับ แต่ว่าบ้านเราถ้ามันคาดนานี่เขาเจ้าสิไถก่อนแม่นบ่ครับ นะครับไถให้ดินกับน้ำมันแช่กันก่อน พอสมมุติว่าดินกับน้ำมันผสมกันพอดีแล้ว มันก็สิเหลวพอดีครับปั่นไปปั่นมา ส่วนมากเป็นญ้อนว่าต่อรองกันยาก เจ้าภาพก็อยากได้ถูกลูกค้าก็อยากได้ประหยัด คนไถก็อยากได้ประหยัด เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาจั่งซี้ น่าสิเว้าสู่ฟังอีหลี จักหน่อยสิได้ไปลากแทนควายเดะผมว่านี่บ่เหลืออิหยังจักอย่างญ้อนว่า ฮักแพงกันโพด เป็นห่วงกัน เป็นห่วงฉันย้านบ่ได้เท่าเธอ กระเป๋าเสื้อผ้าพาดถิ้มใส่บ่า อำลานาร้าง รถแล่นตามทาง น้องสอดหน้าต่างนั่ง เมื่อใจลอย ผิดพลาดประการใดขออภัยสวัสดีครับ มันอุกอั่งเอา ข้าวอยู่เล้าเหลือน้อยร่อยหรอ หนี้ ธ.ก.ส. เพิ่นมาต่อ ขอคืนเงิน